สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนมาพบกับช่องของ Cherryzaza อีกแล้วนะคะ วันนี้ลี่ก็มีกระเป๋าจะมารีวิว เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยกำลังหาข้อมูลอยู่นั่นก็คือ แบรนด์ Hanaa-Fu จ้า อันนี้มาพร้อมถุงกระดาษใบใหญ่มากๆ มีอยู่2รุ่นนะคะ ถุงผ้าทั้ง2ใบ มาดูทีละใบเลย นี้จะเป็น รุ่น IO จะอยู่ที่ 13,500 บาทนะคะ ส่วนโปรโมชั่นเขามีส่วนลดอยู่ 35% สวยนะ ตรงนี้มันเป็นสีทอง ฝั่งนี้เป็นสีดำ มีซิป2ซิป เอาแอบมีลิปสติก เรียกว่ารุ่นหนังรุ่นนี้ใช้ทนมากๆนะคะ จะมีทั้งสายสะพายข้าง หรือจะเป็นแบบ คือถ้าดึงเป็นสายแบบคล้องแขนอย่างนี้ก็ได้ เป็นถือกระเป๋าแบรนด์ Hanaa-Fu เขาจะมีเอกลักษณ์ตรงที่สามารถ ใช้ได้หลายรูปทรง 1 ใบได้แบบ 3 ทรง 6 ทรง จะเป็นรุ่นเบสิก สามารถเข้าไปดูในช็อปได้ ใส่ของได้จุจุจุกๆเลยจ้ะ แล้วก็เปิดด้านในจะเป็นสีเหลือง ตรงนี้เขียนว่า Hanaa-Fu ด้านในก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย สามารถยัดของได้ไปสุดพลังเลยว่าเราอยากจะใส่อะไรเข้าไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีพับกัน เอามือล้วงเข้าไปด้านในแล้วก็พับมุมขึ้น มันก็จะติดกับกระดุมได้อัตโนมัติเลย ใช้แรงกดนิดนึง ทั้งซ้ายและขวา อันนี้ทรงที่2 ส่วนทรงที่3 หักมุม ซ้ายขวาลงค่ะ ตาม รอยต่อตรงนี้ได้เลย นะก็จะเป็นทรงที่3ก็จะได้ ทรงที่3ลี่จะขึ้นรูปให้นะคะ เพราะอันนี้ลี่ได้แบบลองไปสะพายใช้ชีวิตละก็เปิดตรงกระเป๋าตรงนี้ยากนิดนึง ที่3ก็ถือแบบเก๋ๆ เราซื้อมาใหม่ๆ เวลามันโดนรอยอะไรมันก็จะเห็นชัด แต่ใช้ไปสักพักมันก็จะกลืนกลมกลืนไม่ได้เป็นรอยง่ายขนาดนั้น ตรงนี้ลี่ไม่แน่ใจว่าใช้นานๆต่อไปอาจจะแบบลอกหรือเปล่า คือลี่ไม่ค่อยได้ใช้มันก็ยังดูใหม่สวยไม่มีตำหนิใดๆ ส่วนซิปก็จะเป็นพวกอะไรจะเป็นสีเงิน มาดูใบที่2 อันนี้ยังไม่เคยได้ใช้งานเลย อันนี้น่าจะชื่อรุ่นว่า Pandora เต็มอยู่ที่ 7,900 บาท ยังไม่ได้ใช้จริงๆใหม่มาก อันนี้จะเป็นอะไรสีทอง ซิปทอง กระดุมทอง หมุดทอง ก็จะมีสายสะพายข้างสายสามารถปรับระดับได้นะคะ นี่ วิธีพับมาให้ นี่ค่ะ ทรงที่1ทรงที่2พับยังไง ทรงที่3ที่4ที่5ที่6พับยังไง ใบนี้ เอามือสอดเข้าไปด้านในนะคะ เราจะได้มีแรงกด ก็พับมุมฐานเหมือนใบเมื่อกี้เลยค่ะ ซ้ายขวา ตามรอยกระดุม ทรงที่2ทรงที่3ก็เหมือนเมื่อกี้เลยจ้ะ หัก ลง ติดกระดุมตรงด้านล่าง ดันกระดุมตรงนี้ออกมา จะได้ติดง่าย ซ้ายและขวา ได้ทรงที่3แล้วจ้ะ ทรงที่4อาจจะ complicated หน่อยนะคะ อาจจะ ยากนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกิน ทุกคนที่จะทำได้อะแกะตรงนี้ออก ให้เป็นทรงที่2ใช่ไหม รอยมุม พับเข้าไปด้านในเลยจ้ะ เนี่ยเห็นไหมหักลงไป กดด้านข้างเข้าไปให้หมด เขาจะกลายเป็นทรงที่4อัตโนมัติ ติดกระดุมแป๊กได้เลย หูหิ้วตรงนี้เข้าไป ด้านในกระเป๋านิดหนึ่งอันนี้เป็นทรงที่4แล้วเห็นไหมง่ายดาย ทรงที่5ก็ไม่ยากค่ะ แค่เราเก็บซ้ายขวาเข้าไป ผลักเข้าไปด้านใน แต่ทุกครั้งที่เราจะเก็บและทำทรงถัดไปก็ต้องแกะกระดุมทรงเก่าออกก่อน อันนี้พอแกะบนออกแล้ว พับเข้าไปตรงนี้กดเข้าไปได้เลย แค่ให้พึบเข้าไปแบบนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วก็เป็นจุด ที่ติดกระดุมจุดเดิม เรียบร้อย อันนี้ทรงที่5ทรงนี้ก็จะมีขนาดที่เล็กหน่อย แล้วก็ ซิปอะไรต่างๆที่เราดันเข้าไปด้านใน ก็จะ มีพื้นที่ในการใส่ของ คือล้วงของได้นะ แต่มันไม่ได้มีซิปปิด ไม่ได้มีกระดุมปิดตรงนี้ ได้จริง แต่ว่าด้านในก็จะแคบนิดนึง ถือเก๋ๆได้ คนชอบใบเล็กอะไรอย่างเงี้ย แพนโดล่าสามารถพับได้ง่ายๆตามลี่ได้เลยนะคะ 5 ทรงนะ ใบ IO ได้ 3 แบบ แล้วก็แพนโดล่าได้ 5 แบบ ส่วนตัวลี่ก็ชอบเพราะมันได้หลากหลายทรง ถือใช้งานได้จริง เฮ้ยแต่อันเนี้ยดูมันเข้ากับทุกชุดนะ ถ้าใครชอบ อันนี้เขาก็มีหลายสีนะ สีดำก็มีเผื่อใครชอบ มาดูขนาดของใบ IO 12.5 ความสูง 13 นิ้ว ส่วนรุ่น Pandora กว้างยาวก็คือ 12.5 นิ้วเหมือนกัน จะ สูงกว่า นิดหนึ่ง นิดเดียวนะคะ ไม่ได้พับยากอย่างที่คิดแต่เราคล่องแล้วมันก็จะง่ายนะแต่จริงๆแล้วเวลาเราซื้อมาใช้ลี่ก็จะใช้แค่ประมาณ ทรง 1-2 ทรงแค่นั้นเพราะว่าเป็นทรงที่ใช้ง่ายใส่ของได้เอาของเข้าออกได้ง่ายนะคะส่วนทรงอื่นๆถ้าเราได้ไปออกงานเราก็เน้นถือแบบเป็น prop ไปขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลี่ด้วยเป็นกำลังใจให้ลี่ทำคลิปต่อไปนะคะวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ